สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ เพื่อนๆได้เวลาอีกแล้วจ้ะนี่ ผมแม่กองงอกแล้วงอกอีกแล้วจ้ะเพื่อนๆได้เวลาย้อมผมแล้วจ้ะ ได้เวลาย้อมผมอีกแล้วนี่จ้ะ แม่กองสิเอาสีนี่จ้ะ แม่กองสิเอาสี บานเย็นจ้ะเพื่อนๆแม่กองสิเอาสีบานเย็นเนาะ เดี๋ยวแม่กองสิพาเพื่อนๆย้อมเบิ่งกันนะแม่กองแม่กองสิย้อมผมจ้ะเพื่อนๆแม่กองสิย้อมผม สิย้อมผมให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะ นี่จ้ะ ยาย้อมผมของแม่กอง สีบานเย็นจ้ะเพื่อนๆ สี นี่จ้ะ แม่กองย้อมผมจ้ะแม่กองย้อมผม อืมอืมอืมเลอะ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 จ้ะ สีชมพูจ้ะเพื่อนๆสีบานเย็นแม่กองสิเป็นสีบานเย็นจ้ะ แม่กองย้อมถืกสองอาทิตย์เทื่อหนึ่งจ้ะเพื่อนๆผมแม่กองงอกหลายแม่กองก็ต้องย้อม งวดนี้แม่กองใส่ออกหวานๆจักหน่อยจ้ะเพื่อนๆสีผมแม่กองสิได้หวาน นี่จ้ะ สีผมแม่กองสิได้หวาน แม่กองย้อมก่อนจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆแม่กองย้อมแล้วนี่ สีของแม่กองก็คือสี บานเย็นจ้ะ สีบานเย็นจ้ะเพื่อนๆสีบานเย็นแม่กองสิย้อม นี่จ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวจักหน่อยจั่งเบิ่งเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆเนาะว่าสิเป็นจั่งใดจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะเพื่อนๆ แม่กองย้อมแล้วจ้ะนี่เพื่อนๆ แม่กองเปลี่ยนสีจากออกโทนน้ำตาลบอนๆนี่จ้ะ เป็นสีชมพูสีบานเย็นจ้ะเพื่อนๆ เป็นจั่งใดจ้ะเพื่อนๆ หน้าตาสดใสกว่าเก่าบ่จ้ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วจ้ะแม่กองนั่นจ้า แม่กองเปลี่ยนหลังคาใหม่จ้ะเพื่อนๆ บ๊ายบายจ้ะบ๊ายบาย สวยบ่จ้ะสวยบ่บ๊ายบาย